สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราที่นี่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนวัตกรรมสุดล้ำและการอัปเดตท,ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกแห่งอนาคตโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางการทหารที่มีผลกระทบทั้งในด้านความมั่นคงและความก้าวหน้าของประเทศวันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจคิดว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ได้ถูกเผยโฉมออกมาแล้วในประเทศไทยอนาคตของสนามรบมาถึงแล้วกับไฮบริดไฟ i ิ g แท n งหรือรถถังบินได้ที่ผสมผสานพลังทำลายล้างของรถถังเข้ากับความคล่องตัวในการบินกลายเป็นนวัตรกรรมที่ถูกจับตามองมากที่สุดในวงการป้องกันประเทศ Hybrid Flying Tank ของไทยถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาหลักที่รถถังทั่วไปต้องเผชิญนั่นคือข้อจำกัดในการเคลื่อนที่รถถังมีกราะหนาและอาวุธทรงพลัง แต่เมื่อเจอภูมิประเทศที่ซับซ้อนเช่นป่าเขาพื้นที่ชุ่มน้ำหรือแม้แต่เขตเมืองที่แออัดการเคลื่อนย้ายกลายเป็นเรื่องยากแต่ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีการบินเข้ามาทำให้รถถังรุ่นใหม่นี้สามารถทยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ทันทีข้ามอุปสรรคทางธรรมชาติได้อย่างง่ายดายและเข้าถึงเป้าหมายได้รวดเร็วกว่าว่าที่เคยในด้านการออกแบบไฮบริดไทอินแทงมีโครงสร้างหลักที่คล้ายกับรถถังสมัยใหม่ กรอที่ใช้วัสดุผสมคอมโพสิตและโลหะเบาพิเศษที่สามารถต้านทานแรงระเบิดและกระสุนเจาะกรอได้แต่ในขณะเดียวกันน้ำหนักก็ถูกปรับให้เบาลงเพียงพอที่จะรองรับการติดตั้งระบบขับเคลื่อนทางอากาศจุดเด่นคือใบพัดขนาดใหญ่ที่สามารถพับเก็บได้เมื่อต้องการใช้งานในรูปแบบรถถังบนพื้นดินแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องการบินใบพัดเหล่านี้จะกางออกและทำงานร่วมกับระบบเจ็ตขับดันด้านหลังทำให้ตัวรถถังสามารถทะยานขึ้นในแนวตั้งได้ทันทีคล้ายเฮลิคอปเตอร์ผสมกับเครื่องบินรบ ระบบอาวุธของ Hybrid Flying t a n งยังคงความโหดไม่แพ้รถถังแบบดั้งเดิมปืนใหญ่ขนาด120มิลลิเมตรยังคงถูกติดตั้งเป็นอาวุธหลักมีระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ขั้นสูงทำให้สามารถยิงได้แม่นยำแม้ในขณะบินนอกจากนี้ยังมีระบบมิสไซล์ติดตั้งด้านข้างที่สามารถยิงออกได้ทั้งจากพื้นและกลางอากาศเพิ่มความสามารถในการต่อสู้กับศัตรูทั้งบนดินและในอากาศ การผสมผสานนี้ทําให้ไฮบริดฟลายอิงแทงไม่ได้เป็นเพียงรถถังธรรมดาแต่กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่ครอบคลุมทุกมิติขององค์การรบในด้านสมรรถนะการบินไฮบริดฟลายอิงแทงสามารถบินได้สูงสุดประมาณ3,000เมตรความเร็วในการบินอยู่ที่ราว400กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถเดินทางได้ไกลถึง800กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งความสามารถนี้ทําให้มันสามารถเข้าถึงสมรภูมิได้อย่างรวดเร็วและหลีกเลี่ยงการถูกดักจมตีจากภาคพ,พื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขนาดที่บนพื้นดินยังคงรักษาความเร็วเฉลี่ยที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่ารวดเร็วมากเมื่อเทียบกับรถถังทั่วไปเทคโนโลยีที่สำคัญอีกอย่างคือระบบ AI ที่ถูกบรรจุไว้ใน h b r i d f l y i n g t a n k ระบบบัญญาะนิี้ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเลือกเส้นทางการบินการวิเคราะห์ภัยคุกคามหรือการคำนวณวิถีกระสุนระบบยังสามารถทำงานในโหมดกึ่งอัตโนมัติได้ทำให้แม้มีคนประจำรถจำนวนน้อยก็ยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้เต็มประสิทธิภาพ เรื่องความปลอดภัยก็ถูกให้ความสำคัญไม่แพ้กันไฮบริดฟลายอิงแทงติดตั้งระบบป้องกันการตรวจจับด้วยเรดาร์แบบสตีลทำให้การเคลื่อนที่ในสนามรบเป็นไปอย่างลับที่สุดนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองเช่นแผงปล่อยควันพรางตาระบบยิงสกัดมิสไซล์และระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำลายสัญญาณน,นำวิถีของศัตรปได้เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงไฮบริดฟลายอิงแทงสามารถถูกนำไปใช้ได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเชิงรุกที่ต้องการความรวดเร็ว การป้องกันพื้นที่สําคัญการช่วยเหลือในภารกิจส่งกําลังบํารุงในพื้นที่ธุรกันดารหรือแม้แต่ภารกิจด้านมนุษยธรรมเช่นการลําเลียงสิ่งของและผู้ประสบภัยจากพื้นที่ที่เข้าถึงยากในอนาคตไฮบริดไฟอิงแท้งอาจไม่ได้จํากัดอยู่แค่การรบแต่ยังสามารถตอรับใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินของประเทศได้อีกด้วย การพัฒนาไฮบริดไทริงแคนของไทยถือเป็นก้าวที่สำคัญมากเพราะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถด้านวิศวกรรมและนวัตกรรมของชาติไม่เพียงแค่การนำเข้าเทคโนโลยีจากต่างประเทศแต่ยังเป็นการคิดค้นและปร,ะรับใช้ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและความต้องการจริงในประเทศซึ่งถ้าประสบความสำเร็จจะทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศในภูมิภาคอย่างไรก็ตามยังมีคำถามตามมา,มามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณในการผลิตและบำรุงรักษา ความคุ้มค่าในการใช้งานจริงรวมถึงมาตรการด้านกฎหมายและจริยธรรมการใช้อาวุธขั้นสูงเหล่านี้แต่สิ่งที่แน่นอนคือ Hybrid ฟ l y i อินแทงได้เปิดประตูบานใหม่ให้กับการจุด้นและการพัฒนาในอนาคตของวงการทหารหากมองในภาพรวมไฮบริดฟ l y i อินแทงคือสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามและการป้องกันประเทศมันคือการรวมจุดแข็งของยานเกราะหนักเข้ากับความคล่องตัวของอากาศยานทําให้ศักยภาพในการต่อสู้และการป้องกันพุ่งขึ้นไปอีกระดับ ไม่ว่าจะเป็นในสนามรบปัจจุบันหรืออนาคตที่ไม่แน่นอนนี่คือภาพรวมรายละเอียดและคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจของ Hybrid Flying Tank รถถังบินได้ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในตอนนี้ถ้าคุณชื่นชอบการอัปเดตเทคโนโลยีสุดล้ำแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆและการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลกของเราขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป